บรรยากาศก่อนเข้าแถวตอนเช้านะครับของน้องๆที่โรงเรียนอนุบาลขอนแก่นนี่ดูจะวุ่นวายซึ่งก็เป็นเรื่องปกติครับแต่ในขณะที่หน้าเสาธงกำลังยุ่งอยู่ครับก็ยังมีกลุ่มน้องๆนักเรียนตัวเล็กๆที่ยุ่งกว่าเพราะเขาต้องเตรียมงานถ่ายทอดสดรายการโทรทัศน์ที่ไม่น่าเชื่อว่าตั้งแต่เบื้องหน้าไปจนถึงเบื้องหลังนี้เป็นเด็กนักเรียนตัวเล็กๆซึ่งทำกันเองทั้งหมดครับ
ไฟพร้อม ไฟพร้อม กล้องพร้อม ห้า สี่ สาม สอง
สวัสดีค่ะ รายการโทรทัศน์เพื่อการศึกษา โรงเรียนอนุบาลขอนแก่น ได้แพร่ภาพภาคเช้า เริ่มตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง แปดนาฬิกาสี่สิบห้านาที
สวัสดีค่ะ วันนี้ขอเสนอข่าวในประเทศ หัวข้อข่าว บี โอ ไอ นำทีมหน่วยงานภาครัฐ หารือผู้แทนญี่ปุ่น ย้ำแผนบริการจัดการน้ำ มีรายละเอียดดังนี้ค่ะ
ลีลาการจัดรายการของแต่ละคนนี่ก็ไม่เบาเลยนะครับทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังสำหรับการผลิตวีดิทัศน์ออกอากาศสดวันจันทร์พุธและศุกร์ แปดโมงครึ่งถึง แปดโมงสี่สิบห้า ครับซึ่งเป็นรายการที่ให้ความรู้และรายการความเคลื่อนไหวเรื่องต่างๆของโรงเรียนนะครับแต่ที่น่าทึ่งที่สุดก็คือทีมงานผู้ผลิตเป็นเด็กทั้งหมดมีตั้งแต่ป หนึ่งไปถึงป หก เรียกว่าเป็นทีม production ที่อายุน้อยที่สุดในประเทศไทยเลยล่ะครับ
น้องๆครับตัวนี้คือโต๊ะอะไรครับเห็นดูกำลังประชุม
ประชุมพิธีกรค่ะ
ฮะ พิธีกร
ค่ะ
ให้ได้เห็นมีใบหลายใบนี่คือมีรายการอะไรบ้างครับ
มีประกาศรายการข่าวในประเทศข่าวต่างประเทศ มีรักภาษา ภาษาอีสาน
อ่าฮะ
คติประจำวัน เกร็ดความรู้
แล้วนี่คือใครบังคับมาครับ
ไม่มี
มาเองเหรอ
ค่ะ
ค่าจ้างเท่าไหร่อ่ะพิธีกรอ่ะ
ไม่มีค่ะ
ค่าตัว
ไม่มีค่ะ
ค่าขนมอ่ะ
ไม่มีค่ะ
ฟรี
ค่ะ
ทำมาทำตำแหน่งอะไรครับ
กล้องครับ
กล้องครับ
กล้องคือซ่อมกล้องเหรอ
ไม่
เป็นพวกถ่ายรูปกล้องแล้วก็เอาโชว์อะครับ
ครับ ครับ
อ๋ออยู่ปออะไรครับ
ปสามครับ
ปสามครับ
ปสามทำไมถึงมาทำทำช่างภาพครับ
ใจครับ
เพราะจะได้มีความรู้เรื่องภาพเวลาโตขึ้นผมอยากเป็นช่างภาพถ่ายรูปครับ
มันดีใจ
โอ้โหดีมากครับแล้วถ่ายภาพนี้ยากไหมครับ
ไม่ค่อยยากครับต้องซ้อมไปเรื่อยๆครับก็จะทำได้
อ๋อ
สวัสดีค่ะ รักภาษาวันนี้ขอเสนอสุภาษิตสำนวนไทยคำว่า
ดูช้างให้ดูหาง ดูนางให้ดูแม่
หมายความว่าให้ รู้จักพิจารณาลักษณะบุคคลหรือสิ่งของต่างๆ คุณครูที่ปรึกษา คุณครูจรุนรัตน์ ทาสกุลและคณะ
大家好，我是小贝。今天我们来学习词语。วันนี้พวกเราจะมาเรียนเกี่ยวกับคำศัพท์ภาษาจีนครับ 这是杯 นี่คือแก้วน้ำพลาสติกครับ
น้องเปาทำหน้าที่อะไรครับ
ตัดต่อภาพครับ
แล้วหน้าที่นี้เปามาสมัครกับคุณครูเขาแล้วขอทำตำแหน่งนี้หรือว่าคุณครูเป็นคนจัดไม้ทำ
ผม ขอคนนี้ทำครับ
อ๋อขอเพื่อนทำทำไมอ่ะทำไมยังอยากทำทำทำหน้าที่เนี้ยทำไมไม่ไปขอถ่ายภาพไม่ไปขอเป็นพิธีกร
เพื่อนเขาอยู่ฝ่ายนี้ผมก็เลยเข้าตามครับ
ติดเพื่อนซะงั้น <laughs> โถ ตุ้ยดูก็รู้ตุ้ยคุมบอร์ดเสียงอยู่เป็นช่างเสียง ช่างเสียงแต่ละวันตุ้ยต้องทำหน้าที่อะไรบ้างครับ
ก็ปรับเสียงไมค์กับเสียงเพลงอะครับ ปรับให้พอดีกับเสียงที่ ผู้ประกาศรายการพูดอะครับ
ครับ
ปรับให้พอดีครับ
ค่ะ
ทำตำแหน่งอะไรครับ
เป็น ฝ่ายคอมพิวเตอร์ค่ะ
กราฟิก
คอมพิวเตอร์กราฟิก
ในแต่ละวันต้องทำอะไรบ้างเห็นเมื่อกี้นั่งพิมพ์อยู่
ก็พิมพ์ พิมพ์พวกที่เพื่อนค้นมาอย่างเช่นภาษาไทยวันนี้ถ้าพี่เขาเอาสำนวนมาให้หนูก็ต้องพิมพ์สำนวน
ครับ ทำไมไม่ถึงไม่ขอเป็นพิธีกรบ้างอะ
ไม่อยากเป็น
ทำไมอะครับ
หนูว่าหนูถนัดมากหนูถนัด เอฝ่ายคอมมากกว่า
สิบห้า นาทีของการจัดรายการในแต่ละวันก็ต้องมีสาระครับข่าวสารและความบันเทิงครับโดยเด็กทีมผลิตรายการนะครับจะเป็นคนสรรหาข้อมูลกันมาเองออกอากาศผ่านจอทีวีทั่วโรงเรียนครับโดยเฉพาะในห้องเรียนต่างๆผู้ชมที่ดูก็ไม่ได้ดูแค่ผ่านๆครับแต่จะต้องจดบันทึกเพราะเนื้อหาที่ออกอากาศอาจจะไปอยู่ในข้อสอบก็ได้นะครับ
ตัวเราชอบดูรายการอะไรมากสุดครับ
รักภาษาค่ะ
รักภาษาเป็นภาษาอะไรครับ
ค่ะ ภาษาไทยค่ะ
ชอบเพราะว่า
ชอบเพราะว่ามันให้ความรู้ดีค่ะ
อ๋อชอบรายการอะไรมากสุด
อืมก็มีข่าวต่างประเทศนะครับ
ทำไมครับถึงชอบรายการนี้
ทำให้รู้ข่าวข่าวสารต่างประเทศ
อ่าฮะ
กว้างไกลกว้างไกลครับ
อ่ะ
เห็นเก่งๆจนน่าทึ่งขนาดนี้คนที่เก่งกว่าเห็นจะเป็นโปรดิวเซอร์ใหญ่ที่ฝึกฝนเด็กๆเหล่านี้นะครับนั่นก็คือคุณครูพิสิทธิ์นะครับท่านนี้ครับซึ่งคุณครูนี่บอกว่าวิธีที่ดีที่สุดในการสอนก็คือให้ได้ปฏิบัติจริงได้จับอุปกรณ์จริงถึงจะได้ผลครับ
เดิมทีเนี่ยด้วยประสบการณ์ของคุณครู
ครับ
มีความรู้มีทักษะในเรื่องของการใช้เทคโนโลยีมาก่อน
อ่าฮะครับ
ก็เลยคิดว่า เรามีประสบการณ์ตรงนี้ ก็น่าที่จะ นำสู่นักเรียนได้เพื่อประโยชน์ในการเรียนรู้ที่ดี
แล้วอาจารย์มีความมีมีการคัดเลือกเด็กยังไงว่าเด็กคนนี้ต้องเป็นช่างภาพเด็กคนนี้เป็นผู้กำกับเป็นตัดต่อในการมีการดูยังไงครับ
มันมีสองลักษณะครับ
ครับ
ลักษณะที่หนึ่งก็คือว่า ให้สมัครใจ อีกส่วนหนึ่งก็คือนักเรียนบางคนก็ ชอบอยู่แล้ว ชอบอยู่แล้วแล้วหรือบางทีคุณครูก็ถามว่าสนใจอยากจะมาเรียนรู้พวกนี้ไหมเทคโนโลยีใหม่ๆ
ครับ ครับ
ถ้าเขาสนใจก็ตามคุณครูมาเลย ลองดูไหมล่ะอะไรประมาณลักษณะชักชวนก็มี แต่ว่าโดยส่วนใหญ่ก็คือต้องสมัครใจครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม
สำบายดีบ่คะคุณวิจิรา
สำบายดีค่ะคุณขัตติยา
มื้อนี้คุณวิจิรามีคำอิหยังมานำเสนอคะ
มื้อนี้ขอเสนอคำว่าปึกอ่านว่าปึก
หมายความว่าโง่
ตัวอย่างประโยคหมู่ข่อยปึกคณิตศาสตร์
หมายความว่าเพื่อนฉันโง่คณิตศาสตร์
สำหรับเบื้องหลังในการจัดรายการวันนี้ติดตามได้ในรายการ Made in Thailand ออกอากาศพฤหัสบดีที่ ยี่สิบ กันยายน เวลาเที่ยง สี่สิบห้า นาที ทางททบ ห้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
และนี่แหละครับแม่สถานีข่าวอนุบาลโปรดักชั่นโครงการดีๆของโรงเรียนอนุบาลขอนแก่นที่ฝึกให้เด็กๆได้เรียนรู้ประสบการณ์นะครับในการผลิตรายการโทรทัศน์ซึ่งทำกันมาแล้วนี่เป็นสิบปีนะครับจบกันไปแล้วก็รุ่นต่อรุ่นนะครับและจะยังคงมีต่อไปนะครับเห็นฝีมือเด็กนักเรียนแบบนี้ไม่แน่นะครับว่าในอนาคตน้องๆเหล่านี้อาจจะได้เป็นโลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงอย่างที่ตั้งใจเอาไว้ก็ได้นะครับแหมสู้ต่อไปนะครับน้องๆ
ไม่พร้อม ไม่พร้อม
ยังไม่พร้อมก็ยังไม่พร้อม
ได้